หวัดแม่ฮ่องสอนกันต่อค่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมการจัดการเชื้อเพลิงกันบ้างค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้สอนเรื่องของการซักซ้อมการบริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยใช้ระบบสนับสนุนการตัดสินใจในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวล
ครับ
ที่ห้องประชุมศูนย์ จี ไอ เอส องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานการประชุมซักซ้อมการบริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยใช้ระบบสนับสนุนการตัดสินใจในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวลโดยให้คำแนะนำหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการบริหารจัดการการเผาในพื้นที่เกษตรของกรมควบคุมมลพิษตลอดจนเพื่อพิจารณาการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในภาพรวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เกษตรกรรมการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติและการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ที่ชุมชนร้องขอค่ะ
ในบางพื้นที่นะครับที่อาจมีความจำเป็นจะต้องใช้ไฟไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ในพื้นที่สูงไม่สามารถนำเครื่องจักรเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ได้จะต้องกำจัดการระบาดของศัตรูพืชจังหวัดและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะต้องมีการบริหารจัดการไฟในพื้นที่การเกษตรตามรายชื่อเกษตรกรและจำนวนพื้นที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ให้เป็นไปตามหลักวิธีการแล้วก็เงื่อนไขของการจัดการการเผาซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองได้ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับมีการบริหารจัดการไฟในพื้นที่เกษตรที่เพาะปลูกข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงเก็บเกี่ยวพิจารณาตามความสอดคล้องกับการปล่อยน้ำชลประทานสภาวะอากาศความจำเป็นในการเผาตามข้อกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการรวมไปถึงเงื่อนไขในการจัดการการเผาอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละ